นี่แน่
เฮ้ยแน่จริงเหรอรถคันใหญ่ลงมาได้โห
ไปแล้วครับ เออเขาใหญ่แล้วค่ะ
นี่แน่
เขาใหญ่แล้วคุณแม่ใจเย็นครับ
คันไหนคันนั้นดิ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกของคุณแม่เตรียมตัวก่อน
โอ้ยโอ้กูลงเลย
ไปเลยค่ะคุณลูก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม NEGI JUMP นะฮะและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม GTA V นะครับผมอยู่ในโหมด Car วี เอส อาร์ พี จี นั่นเองนะฮะและวันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับเราก็มาอยู่กับพี่โบ๊ทนะฮะ Steve Family TV นะครับแล้วก็พี่เฟิร์สนะครับ Wizard First นั่นเองนะครับผมแล้วก็น้องก๊อตนะฮะอีกหนึ่งคนโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงฮะไปดูกัน
ผมเชื่อว่าพี่เนกิไม่ธรรมดาเลยพี่เฟิร์ส
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่น
พี่เนกิพี่เนกิเจ็ดสิบ
เลเวลเจ็ดสิบอะเออ
โอ้เลเวลเจ็ดสิบโถแต่
เออ
เท่าอายุอะ
skill โถทุย
พี่เนกิเจ็ดสิบพี่เฟิร์สแม่งประมาณร้อยร้อยร้อยห้าสิบอ่ะ
ฮัลโหล
อุ้ยน้ำพุงพึ่งโอ้โห
เฮ้ย
น้ำพุงพึ่งขึ้นพุงขึ้นหน้า
เป็นไง มันเลิศค่ะ
ไม่มันเหมือนแบบ
น้ำแตก
เนี่ย
วันนี้อยู่กับเจนะแต่เจดูแลเอง
ได้เลยเจ๊ วันนี้วันนี้เจ๊พาผมชนะเลยนะเจ๊วันนี้เออ
เออมัน มันเล่นไงบอกเจด้วยนะ
เออได้เลยฮะเจ๊เดี๋ยววันนี้เจ๊เจ๊เล่นตามตามผม
ค้าง
ค้าง
นะคะ อ่าเจ๊ค่ะรอบนี้เราต้องยิงพวกเขาให้ได้นะคะเจ๊
ไม่ไม่ไม่คือคนข้างบนน่ะจะต้องขับรถลงมาชน
อ๋อ
ใช่เจ๊เจ๊เดี๋ยวผมเป็นแท้งให้นะเจ๊เดี๋ยวเจ๊เป็น
เว้ย
support นะคะ
โอเคเลยลูก
นะคะ
เด้เด้เด้อ่ะ
เฮ้ยอันนี้เราขับรถหรือว่าอะไรอ่ะ
เจ๊ ขับรถไปชนเขาข้างล่างพี่มาเลยเจ๊เจ๊ที่ไปกับผมเจ๊เจ๊ support
หยิบ หยิบอาร์ พี จีมาเยอะอ้าวไม่มีอาร์
เออเจ๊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 
พี จี อ้าวชิบหายแล้ว
เจ๊ไป support สิคะเจ๊เจ๊ไปคันเขียวสิคะ
อ่าโอเค
ชิบหายเอาปืนอย่างนี้มายิงมันเหรอวะ
โอเคค่ะลูกเดี๋ยวแม่ขับคันเขียวเองสีเขียวมรกตค่ะ
ได้เลย ได้เลยเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงไปก่อนแล้วเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตายไปแล้วค่ะโอ้โหน่าทะแยงความค่ะเจ๊โอ้โห
โอเคเลยลูก
โอ้ย
โอ้ยลูก
ยิงถัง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 
เจ๊ชนค่ะเจ๊ เจ๊ชนค่ะเจ๊
ชนอยู่ลูกใจเย็นลูกลูกก๊อตลูกก๊อตไปไหนลูกเฟิร์สลูกเฟิร์สไม่เอาไม่วิ่งหนีแม่ลูกเฟิร์สลูก
อยู่
เฟิร์สลูกไม่เอานะลูก
เอ่อก๊อตก๊อตค่ะ
เฟิ
ก๊อตค่ะ
ร์ส
อะไรอ๋อ
เฟิร์สไฟไหม้
เจ๊
เฟิร์สลูก
เอาตาย
เฟิร์ส
เจ๊
เฟิร์สลูก
เจ๊ขา
เฟิร์สลูก
เจ๊ขา
เฟิร์ส
เจ๊ทับเลยค่ะเจ๊พี่เฟิร์นเล่นพี่
เฟิร์สลูกเฟิร์สเฟิร์สลูกเฟิร์สเฟิร์สต้องเชื่อฟังแม่นะลูก
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
เออ เออเหี้ย
เฟิร์ส
เจ๊เจ๊ นี่มี support ค่ะเจ๊เจ๊มี support
ไม่เอ้
support
เฟิร์ส
ย
เดี๋ยวโดนหรอกเดี๋ยวโดน
ตบแม่งคว่ำเลย
เฮ้ย
รู้ไหมเจ๊เจ๊ผมเป็นใครมาก่อนรู้จักไหมพี่เฟิร์ส
เป็นใครอ่ะลูก
ไม่รู้ เจ๊ผมเป็นวันพันเจ๊ผมเป็นวันพันแมนมาก่อนนะ
เรื่องมึง อ่า
เฮ้ยไหน อาร์ พี จี อยู่ไหนวะ
พี่เจ๊เจ๊ข้างหลังเจ๊เจ๊ข้างหลังเจ๊ เจ๊ที่เจ๊ข้างหลังข้างหลังมาตรงนี้เดี๋ยวโดนรถชนค่ะเจ๊
อ่ารถคว่ำเมื่อโหล
เจ๊ลงมาเจ๊
เอามันความเหรอลูก
เจ๊โอ้โห เจ๊เจ๊
โอ้โห ปัง ยิงถังระเบิดลูกยิงถังระเบิดลูก
ได้เลยค่ะเจ๊
อืออือ
ได้เลยค่ะเจ๊ได้เลยค่ะเจ๊
ยิงถังระเบิดลูกยิงถังระเบิดมาลูก
มึงจะมาชนกันเองทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อเจ๊ตายเลยค่ะ
นี่ เรียบร้อย
เจ๊ขา
ไม่รอดแน่นอนค่ะลูกคุณแม่คุณแม่ส่องแล้วนี่คุณแม่แม่นมาก
อืมอืม
อ้าวใส่ลูกอ้าวลงมาทำไมลูก
อ๋ออ๋อว่าปืนมายิงอ่ะมาแล้วปืนมายิงเนี่ย
คุณแม่โอ้ อ้าวอ้าวคุณแม่ตาย
นี่เรียบร้อย
ทีเดียวโอ้คุณแม่คุณแม่อ่อนแอค่ะลูก
ไงล่ะ
คุณแม่
ไงล่ะ
เขาเขาเขามันลงมาเก็บปืนที่คุณแม่มายิงเราอ่ะเราต้องเก็บปืนให้หมดก่อนนะคะ
เจอแก๊งนั้นเล็กตก
ดูชุดคุณแม่ด้วยค่ะ
แม่ขาวันนี้เราเราต่อเราต่อให้เขาด้วยคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่เป็นแท้งแล้วกันเดี๋ยวหนูเป็นอ่าเป็นสายกวาดกวาดลานวัดแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวคุณแม่ลงไปแท้งก่อนนะคะลูก
แล้วแบบ แรง ได้ค่ะคุณแม่
คุณแม่ไม่คว่ำแน่นอนค่ะนี่คุณแม่ควบคุมรถได้นี่เห็นไหมคะ
นี่นี่ยิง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 
ยิงจากระยะไกลแม่งเลย
ยิงมาเลยค่ะคุณลูกยิงมาเลยค่ะ
เกลียดเสียงจริงอะ
คุณแม่ขารถไปแล้วคันนึงค่ะคุณแม่
โอ้ยคุณแม่ตายค่ะคุณลูก
เรียบร้อย
โอ้ยคุณแม่ล่วงค่ะ
ทำไมตายวะฮัลโหล
ตามมา
อ๋อนึกว่าคุณลูกคุณลูกโอ้คุณลูกเพิ่งลงมาค่ะ
คุณแม่ขา คุณแม่ขา
คุณลูกคุณลูกหลบเร็วค่ะคุณลูก
อ่ะเรียบร้อย ทำไมตายอ่ะ
อะไรวะคุณลูกโอเคครั้งนี้เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่เก็บปืนก่อนค่ะ
เฮ้ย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  ก๊อต ก๊อตก๊อตก๊อตมานี่ก๊อต
มาแย่งปืนคุณแม่ทำไมล่ะคะลูก
ก๊อตก๊อตก๊อต
มาค่ะมาค่ะลลงมาค่ะนี่สอยสอยตั้งแต่ข้างบนเลยสอยตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะ
แล้วมันยิงบนรถไม่ได้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เนี่ยเนี่ย
โอ้ยคุณแม่ คุณแม่ยิงเราไม่ทัน
เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง
ลูกโบทสู้ค่ะลูกสู้ลูก
อี
อะไรคะ
เออ
สู้ค่ะลูกสู้ค่ะยิงมันค่ะลูก
อ้าวใครตายอ้าวกำ
อะไรคะ
โบทโบทเปลี่ยนปืนสิลูกเปื้อนเปลี่ยนปืนสิลูกอุ้ยเข้าหัวลูกอุ้ยเข้าหัว โอ้ย ลูกกิ้งลูกลูกกิ้งเอาลูกกิ้งกิ้ง
ยิงยิง
spacebar กิ้งโอ้ยระเบิดลูก
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊าย
แจ่ม
ไอ้
บายค่ะ
แจ่มมากค่ะลูก
ก๊อตข้างหลัง ก๊อตเปลี่ยนปืนสิวะ
ต่อย โอ้ยคุณลูก
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ เขาใช้ความ
ไอ้ก๊อตแม่งคนจริงว่ะ
คุณแม่ค่ะเขาใช้ความรุนแรงกับหนูอะค่ะคุณแม่
เดินมาต่อยเลย
คุณแม่คุณแม่ดูสิเขารังแกผู้หญิงตัวเล็กๆแบบหนูค่ะ คุณแม่
โอ้คุณแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะลูก ลูกโดนตบโดนตบหน้าซะขนาดนั้น
ตบแม่งเลย
เป็นแม่ขาคุณแม่ขานี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่ะคุณแม่ค่อยไปค่ะ
มีการวางแผนกันอีกแล้ว
ได้ โอ้ยแผนดีงามค่ะคุณลูกลงไปเลยค่ะคุณลูกคุณลูกเก็บ
ขอ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
คุณแม่ขามันอ๋อคุณแม่
ไหนไหนไหนใครตายใครตาย มีคนตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยคุณลูกอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ชนเลยค่ะคุณแม่
คุณแม่มาแล้วค่ะ เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ มาแล้วค่ะคุณลูกอ้าวเรียบร้อยค่ะ
ยิงยิง ยิงอ่ะ
อะไรเนี่ยค่ะอะไร
เรียบร้อย
เอาตาย
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วละ โอ้ก๊อตแม่ง
อะไรคะ part นี้จะเป็นตุ๊ดนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊ดร้อยแปดสิบวินะคะตุ๊ด part หนึ่งเลยค่ะ
เรามาเต็มค่ะลูก
เฮ้ยแต่ทำไม ผมวิ่งลงมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยค่ะคุณแม่ค่ะ
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะลูกก๊อต
วิ่งมาเปล่าคุณแม่
มันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านใน
เปล่าคุณแม่
มันอยู่ด้านใน
คุณแม่ครับ
ลูกก๊อตลูกก๊อตวิ่งลงมาค่ะลูก
เปล่าค่ะ มอง
โอ้ยเอ้ย
คา
โอ้
วี เอส อาร์ พี จี คาเข้าใจป่ะคา มึงสะกดคำว่าคาเป็นไหม
เอานึกว่า
ลูกก๊อตไม่ไม่ไม่แหกกฎค่ะลูก
ขาที่ ก๊อตค่ะก๊อต
ไอ้ก๊อต
ก๊อตครับขาไม่ใช่รถนะคะขาที่ค่ะ
ไอ้ก๊อต นี่แน่
เฮ้ยแน่จริงเหรอคันใหญ่ลงมาได้โอ
ไปแล้วครับ
้
เออขาใหญ่แล้วค่ะ
นี่แน่
ขาใหญ่แล้วคุณแม่ใจเย็นครับ
คันไหนคันนั้นดิ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกของคุณแม่เตรียมตัวก่อน
โอ้ยโอ้กูลงเลย
ไปเลยค่ะคุณลูก
โอ้ยยี่นี่มันแม็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีมากค่ะคุณลูก ตายไปแล้วหนึ่งค่ะ คุณแม่ลงรถรอเลย
ไหน อาร์พี จี วะ
เรียบร้อยค่ะคุณแม่
คุณแม่ค่ะคุณแม่ headshot ค่ะคุณแม่ headshot ค่ะ
คุณแม่ เจ๋งมากเลยค่ะคุณแม่ อะไรเนี่ยคะอะไรเนี่ยคะ
ฮัลโหล
นั่นไงนั่นไง
จะดูถูกตุ๊ดภูทรค่ะลูก
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหมือนเลย
อ่ามามามานะคะรอบนี้ขอได้อยู่กับแม่เหมือนเดิมนะคะ
อืมได้เลยค่ะคุณลูก
ได้แน่นอนค่ะ
อยู่กับแม่งเลย
ถ้าเรา ถ้าเราทำบุญร่วมกันมานะคุณคุณแม่เราจะได้อยู่ด้วยกันค่ะ
เอาตักบาตรรวม <laughs> มาค่ะคุณลูก
คุณแม่ค่ะถ้าเราอยู่ด้วยกันนะคะคุณแม่มันมาปั๊บน้ำจะพุ่งเลยค่ะคุณแม่
โอเคค่ะคุณลูก
โอ้ยน้ำแม่งพุ่งเลย
โอ้ยทีมเดิมค่ะคุณลูกคุณลูกแท็กแท็กหน่อยค่ะคุณลูก
แม่ค่ะ ชายค่ะ
อืม
น้ำพุ่งค่ะคุณแม่น้ำพุ่งค่ะชายได้ชายคือยอดชายค่ะคุณแม่
ดอกมาก
ทำไมคุณแม่คุณแม่คือถือปืนกลเนี่ยค่ะโอ้ยสบายเลยค่ะโอ้ยคุณแม่
โอ้โหนี่นี่นี่ ได้แล้ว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 
ได้แล้วค่ะคุณแม่คุณแม่ได้แล้วค่ะ
โอ้ยคุณแม่ปืนปืนครบค่ะ อาร์ พี จี คุณแม่ก็มาค่ะคุณลูก โอ้ยเดี๋ยวคุณแม่สอยตั้งแต่ข้างล่างเลยค่ะ
คุณแม่ค่ะเขาใช้ไรเฟิลฝอยค่ะคุณแม่
ยิงแม่งเลย
ตลกตลกแล้วดู
ยิงแม่งเลย
ดูดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยค่ะคุณแม่ คุณแม่ขาอ่าพร้อมกับคุณแม่พร้อมสอยค่ะเรามาสอยสอยสอยได้คุณแม่
สอยดาวจริง
โอ้ย
ดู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 
คุณแม่ขาคุณแม่ขา
คุณแม่คุณแม่ อาร์ พี จี แล้วค่ะคุณลูกอ้ายอย่าเพิ่งค่ะคุณลูกอย่าเพิ่งค่ะคุณลูก
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
คุณลูกอย่าเพิ่งให้แม่ reload ลูกแป๊บนึงค่ะ โอ้ยคุณลูกค่ะโอ้ย
แม่
นี่เอาแบนให้หมดเออนั่นแหละดีมาก
ยิง
ดีมากดีมาก
คุณแม่ขา
ไม่คุณลูกเราเราต้องปล่อยให้เขาเหลอหลงละเลงไปก่อนคุณลูกโอ้ยเดี๋ยวคุณแม่ยืนสอยตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าค่ะคุณลูก
พี่เฟิร์สหลบพี่เฟิร์สผมมี molotov
โอ้ยคุณลูกคุณลูกอย่าเพิ่งหนีไปไหนค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
คุณลูก คุณลูกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
คุณลูกค่ะ
คุณแม่คุณแม่ขาช่วยคุณแม่ลุยก่อนนะคุณแม่คุณแม่ลุยก่อนนะคะ
นี่แหละ
ได้เลยค่ะคุณลูก
ไปเลยค่ะคุณแม่ ยิงกันนักใช่ไหมคะ ยิงกันนักใช่ไหมคะเขามาให้เล่นเลยคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะลงอย่าง smart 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 ค่ะ
สมัยค่ะคุณลูกคุณลูกค่ะคุณลูก คุณลูกค่ะโอ้ยคุณแม่
คุณแม่
ยิงไม่โดนเลยค่ะ
โอ้ยเฮีย
คุณแม่ขาคุณแม่ขา
เรียบร้อย
คุณแม่ตายเหรอคะ
ยังค่ะคุณแม่อยู่ข้างบนค่ะคุณลูก
เอ้ย
โอ้ยดีมากค่ะคุณลูก
เอ้ยเอ้ยไม่เอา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 
คุณแม่ฝากเลยค่ะ
โอ้ยคุณลูกคุณลูก คุณแม่เลิศค่ะ
แม่งยิงทิ้งเลย
ใครก็ได้แบนคุณแม่ออกเกมที
เดี๋ยวนะ
คุณแม่ขี้โกงมากอ่ะคุณแม่อยู่ข้างบนใครจะไปสู้วะ
เดี๋ยวนะ
คุณแม่เป็น
อาร์พี จี แล้วไหนวะ
คุณแม่
อาร์ พี จี กู
คุณแม่เป็นกระ เทยเป็นเป็นกระเทยอยู่ชั้นสิบเอ็ดค่ะ
Where is my อาร์ พีจี
เขาเรียกกันเทยไฮคาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอชิบหายตก
ไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เลว
ค่ะสามสี่สามสี่ค่ะ
ระเบิดมันทำอะไรได้บ้าง
โอ้ โอ้
นี่แหละเรียบร้อย
ยรถทับคุณแม่ค่ะ
เรียบร้อยนี่
ไม่ตายคุณแม่ไม่ตาย
ตายไหมแม่งแม่งไม่ตายเว้ย
เฮ้ยคุณแม่ไม่ตายค่ะคุณแม่ไม่ตายค่ะโอ้
แม่งไม่ตายว่ะเฮ้ย
คุณ โอ้ยคุณแม่ไฟไหม้คุณแม่ไฟไหม้
เออ เอ้ยโอ้ย
แม่ขา
เรียบร้อยค่ะ
เอ้ย
เรียบร้อยค่ะคุณแม่
เรียบร้อยค่ะ
คุณแม่ขาอะไรเนี่ยคะ
ถึกจังวะ
เรียบร้อยค่ะ
ถึกจังวะ
เขาเป็นโรคอะไรกันเนี่ย
โต๊ดถึกต้องอย่างนี้ละค่ะ
ค่ะกระเทยควายรู้จักไหมคะกระเทยควายค่ะ
โอ้ยเหี้ย
เกลียดกระเทยมากเลยค่ะ
เอาสักกูปวดหัวเลย
อ่าคุณลูกคุณลูกเดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อนค่ะคุณลูก
อ่ะค่ะค่ะ
มีวางแผนด้วยงงกูที่มา
เดี๋ยวแป๊บนะคะคุณลูกเดี๋ยวแป๊บนะคะ
อ่าคุณแม่เอาแผนเอาแผนเอาแผนที่มาเลยค่ะจะได้วางแผนค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่กลางกลางแมปแป๊บค่ะ
ฮัลโหล
เราเป็นกระเทยกระเทยไฮคลาส เราสอยจากข้างบน
โอ้โหแม่ง
ต่อยไม่ได้
ไอ้อ๋อเหรอ ไม่เอาไม่เอา
อยู่ไหนกันคะเนี่ย
ลงมา ลงมา
คุณแม่ขาขึ้นไม่ได้ค่ะ
คุณแม่เห็นแล้วค่ะคุณแม่เห็นแล้วค่ะ
โอ้โห
ไปลูก
ตัวมันสีขาวไม่
ไป
คุณแม่ขา
เห็น
คุณลูก
คุณแม่ขาคุณแม่ขาดูตรงนี้ค่ะ
<laughs> คุณลูกขึ้นไปทำอะไรบนนั้นคะลูกเดี๋ยวคุณแม่ขับรถตามขึ้นไปนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
กระเทยไฮคลาสเลยครับคุณแม่
ไอ้คู่แม่ลูกทำลงมาสักดีเหอะ
เดี๋ยวคุณแม่ขับรถ
<laughs> ลงมาลงมา
ขับรถตามขึ้นไปค่ะลูกโว้โห
ลงมา ลงมาลงมา
การคู่แม่ลูกมากเลย
นี่ลงไปแบบกระเทยกิ้งตลบ
นี่ไงแมงมาแล้วเว้ยแมงมาแล้วแมงมาแล้วแมงมาแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนกันครับโอ๊ยคุณลูกคุณลูกอยู่ในรถกันใช่ไหมคะ
เอาแม่ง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 
ครับแม่ เอาชิบหาย
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
คุณแม่คะดูตกเขา
คุณแม่ตกใจค่ะมีคนไปบินออกมาค่ะคุณลูก
ทำไมฆ่าตัวตายอย่างนี้วะ ก๊อตทำไมมึงฆ่าตัวตายยังคิดสั้นวะ
ไม่ได้ค่ะนี่คือจะปาออกไปข้างนอกไงแล้วมันติด
แม่ง
นี่ค่ะคุณลูกเดี๋ยวเราเอาแผนนี้ค่ะ
แผนไหนคุณแม่หลายแผนจังเลยค่ะ
นี่นี่ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
แม่ก็จะมีหลายแผนนะ
อันไหน
คันนี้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 
คะลูก มีแผนปัจจุบันบ้างมีแผนโบราณบ้าง
อ่ะ
โอ้พอกูเป็นตุ๊ดแล้วมุกแม่งมาว่ะ
<laughs>
โอ้ยมันเอาคันใหญ่ลงมาค่ะคุณลูก ยิงคนขับเลยค่ะคุณลูก
ได้ค่ะคุณแม่
เรียบร้อยค่ะไปหนึ่งแล้วค่ะ คุณแม่
เรียบร้อย
คุณแม่โดนยางเบิร์นหน้าค่ะ
อยากโดนเบิร์นไหมเจ๊หนู
อืมไข่คุณแม่นี่สั่นเลย คุณลูกชักชักอะไรนะคะคุณลูก
ไอ้เหี้ย
แม็กค่ะ ชักแม็กค่ะ
โอ้ยเก่งมากค่ะ
และนอนค่ะลูกสาวคุณแม่ค่ะ
โอ้เกลียดมากเลยนะ
โอ้ยชนะอีกแล้วค่ะคุณแม่
โอ้ยกระกระเทยกระเทยดีใจค่ะ
แม่ง
คุณแม่ขาเวลาเวลาเวลา
โอ้ยถ้าคุณถ้าคุณลูกเยี่ยมมากค่ะ
คุณแม่ขา มุกมุกเดิมเลยคะเวลากระเทยเจอผู้ชายตายตอนไหนคะ
ดอก
ตายตอนเจอผู้ชายค่ะว้ายตายแล้ว
วิ่งไล่ วิ่งไล่เลยเนี่ย
แม่คุณแม่ขาถ้ารอบนี้เราเราอยู่ได้ทำบุญร่วมกันกับคุณแม่น้ำจะพุ่งค่ะคุณแม่ขาน้ำพุ่งค่ะคุณแม่น้ำพุ่งค่ะน้ำพุ่งค่ะ
อ่าน้ำพุ่งค่ะคุณลูกอ้าย
น้ำพุ่งน้ำพุ่งว่ะ
อ้ายแท็กค่ะ
เอ้ย เอ้ยแท็กค่ะเลิศค่ะเรามียามทุ่มข้างหลังค่ะคุณแม่ได้ตุ่นหนูค่ะ
แท็กค่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยคุณลูกค่ะอุ้ยคุณแม่กระโดดทันค่ะคุณแม่ตายไหมคะเนี่ยไม่ตายค่ะคุณลูกอ้าวคุณแม่บักค่ะคุณแม่บักมาโผล่ไหนก็ไม่รู้คุณลูก
ชิบหาย นี่ไง
เอ้าแม่ขาเขาก๊อปปี้หนูค่ะ ทำไมคะคุณแม่
ไม่เข้าค่ะติดรั้วค่ะคุณลูก โอ้ยคุณแม่เห็นแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะเฮ้ยลงมาแล้วค่ะคุณลูกโดดลงไปไหนคะเอาลงลงไปตายค่ะคุณลูก
เอา
มันโดดลงไปตายเว้ยอันนั้นอะ
เอออ่ะ
พูดหนูฆ่าตัวตายไม่ได้ค่ะ
เอารถเอารถเอารถถอยนั่นน่ะค่ะคุณลูกดีมากค่ะ
เออมากมัน
อะไร
ดีมากเลยค่ะคุณลูกเห็นคุณแม่แล้วคุณลูกคุณลูกเห็นคุณแม่แล้วค่ะอุ้ยทำไมยิงไม่ได้
นี่นะคะคุณแม่ ติดกำแพงค่ะคุณแม่แม่ตาเขาจะคุยแล้วค่ะ
คุณแม่ถีบ คุณแม่ถีบก่อนค่ะ
คุณแม่ฉีกทะลุกำแพงเลยค่ะ
โอ๊ยปืนคุณแม่หมดแล้วค่ะมันอยู่ เอาดีมากค่ะคุณลูกไม่ตายอีกค่ะโอ้ยเกมนี้จะจบไหมคะเนี่ย
ไม่ตาย
เข้าไปไม่ได้ด้วย
พอตรงนั้นพอตรงนั้นพอพอพอไปจบคลิปเลย
เราต้องต้องต้องพุ่งชนค่ะ
คุณแม่เข้าไปทำทำหำเลยครับ
รู้จักไหมคะฉลามค่ะฉลามบุกอะค่ะ รู้จักกระทิงแดงไหมครับมีไว้พุ่งชนอะค่ะ
พุ่งชนค่ะคุณลูก
กูลงละกูลงละ
คุณแม่จะรอดูความวินาศของคุณลูกนะคะ
กูหนีละ ชิบหาย
เอ้า คุณแม่ขา
โอ้บอกแล้วว่าเลิศค่ะ
เออเลิศค่ะ ได้เลยคุณแม่
ครั้งนี้เราเราเราต่อให้เขาหนึ่งนิดนึงค่ะคุณลูกเราถอยหลังไปดีกว่าไหมคะคุณลูก ถอยหลังลงค่ะ
ได้เลยคุณแม่อ๋อนี่เราอ่อนอ่อนให้เขาใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณลูก
คุณแม่เลิกตอนไหนแล้วลงมาสักทีเหรอครับ
ไม่ตอแหลค่ะอย่าอย่าว่ากระเทยอย่างนี้สิคะมันเสียมารยาท เอออ่ะคุณแม่ค่ะเราลงถอยหลังแล้วว่าคุณแม่
ไปค่ะถอยหลังลงค่ะคุณลูกบังคับดีๆนะคะคุณลู
มันยังไม่ลงมันยังไม่ลง
ก คุณลูกค่ะ
โอ้โหดูไอ้ไอ้คู่แม่ลูกคู่นี้
โอ้ยลงมาวันนี้ชนเหยียบค่ะคุณลูก
เดี๋ยวมานะ
อ้าวทำไมคุณแม่เลือกปืนไม่ได้คะ
คุณแม่ไม่เลือกแต่แรกอะค่ะ
ชนมาเลยค่ะคุณลูกดีมากค่ะพุ่งขึ้นไปค่ะทะยานค่ะลูกค่ะ สูงเสียดฟ้าค่ะคุณลูก
เสียวเสียวสุดๆค่ะ
คุณลูกชนมันค่ะเหยียบมันเลยค่ะ
เสียวสุดๆค่ะ
กูเลยลงรถแม่งเลย
ดีมากค่ะคุณลูก
เสียวสุดๆค่ะคุณแม่ เสียวสุดๆค่ะ
กูลากรถไม่ได้อ่ะ
เอ้ย
ดีมากค่ะลูก
คุณแม่ขาเรารถรถวางรถค่ะคุณแม่
โอ้ยคุณลูกค่ะ
คุณแม่หลบค่ะ
คุณแม่หลบหลบหลังรถก่อนค่ะคุณลูก
หลบคุณแม่ค่ะหลบคุณแม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
หลบค่ะ
เฮ้ยรถมันลงมาอีกแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปตรงนู้นอีกค่ะ
เอา
โอ้ยอย่างนี้สบายค่ะคุณลูกอย่างนี้เก็บสบายค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ขาหนู
เรียบร้อยค่ะคุณลูกหนึ่งนัดค่ะ
เหลือใครครับคุณแม่
โอ้ยคุณแม่ค่ะโอ้ยคุณแม่กระโดดอีกแล้วค่ะโอ้ยดีนะคุณแม่กระโดดค่ะยังไม่ตายยังไม่ตายค่ะ
คุณแม่ตายไหมคะ อ้าวคุณแม่หนูมัวต้องตะมองคุณแม่ค่ะตายเลยค่ะ
โอ้ยค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ตายสักทีวะ มันถึกจังวะอีกระเทยถึกเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยคุณแม่คุณคุณแม่ขอรัวค่ะคุณแม่ขอขอรัวค่ะขอแม่ขอรัว
รู้จักไหมคะกระเทยควายอะค่ะ
แม่งกระเทยควายจริงๆไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยคะชนะสักรอบไม่ได้เลยเหรอคะ
อืม
แม่งแพ้กระเทยควาย
เปลี่ยนไปไปเปลี่ยนให้มีผมเลยนะไปเปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะทำไมคุณแม่ใช้ปืนบนรถคันนี้ไม่ได้
คุณแม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งค่ะคุณลูกอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
คุณแม่เป็นคนขับอะค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
โอ้กูรำคาญคุณมึงมึง
ไปค่ะคุณลูก
ลงมาสักทีเถอะ
ไปค่ะคุณลูกคุณลูกคุณลูกดันรถบรรทุกลงไปก่อนนะคะคุณลูกเชื่อคุณแม่ดันรถบรรทุกลงไปก่อนค่ะ ดันรถลงบรรทุกคนลงไปก่อน
แล้วมันก็ดันลงมาหมดคนแล้วก็ลงมาคนสุดท้าย
ดันรถบรรทุกคุณแม่ลงมาแล้วค่ะคุณแม่ลงมารวดเดียวเลยค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะรวดเดียวค่ะโบลิ่งค่ะคุณแม่คุณแม่จัด
ก็ว่าทำไม
ไลท์เลยคราวนี้
จัดเรียบค่ะ
คุณแม่เจ๋งมากค่ะ
แม่งเลย
ก็ว่าแล้วทำไม
แผนแผนนี้ได้ผลค่ะแท็กค่ะคุณลูก
แพ้ว่ะ แม่งจบเร็วเลยคราวนี้
เออพี่ผมก็ว่าแล้วทำไมรถแม่งลงมาแบบ smooth จังวะ
โอ้คุณคุณแม่ดีใจค่ะตุ๊ดดีใจ
ดอกทองมาก โอเคโอเคจบจบจบ
เอาเอาละค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ดูนะครับเอาละครับอย่าลืมกด
ใช่ค่ะ
กู dislike map ก่อน
ไลค์ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับช่องพี่เนกินะคะหรือว่าคุณแม่ช่องคุณแม่นะคะและอย่าลืมกด
อืม
subscribe ช่องพี่มิสาเฟิร์สนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วยนะคะโอเคก็ขอบคุณน้องกรณ์มากๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เรื่องของ
สวัสดีค่ะวันนี้วัน
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ dislike ตลอดเลย
กู dislike
วันนี้ก็กระเทย immortal ค่ะ
คือจะเตือนทุกคนว่า เล่นเกมเนี้ยเล่นแบบเนี้ยอย่าเอาตุ๊ดมาเล่นด้วย
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมกดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.